ดูทุกคนดูบ้านนี้สิ ดูหอย เราเก็บทุกวันอะเก็บไม่หวาดไม่ไหวอะเยอะจริงเลย เยอะเยอะมหาศาล เยอะอะไรขนาดนี้ก่อนงงมากเลย ไม่รู้จะเกิดมาทำไมเยอะแยะ อยู่นี่ก็มีไหมเนี่ย เป็นมุมเลยเนี่ยดูดิ เก็บ กำจัดยังไงก็ เยอะเหมือนเดิมทุกคน ท้อมากเลยเอาจริงๆ กำจัดหอยท้อมาก มันไม่หมดอ่ะ มันไม่หมดสักทีอ่ะ จริงๆนะทุกคนเห็นมันใหญ่อ่ะ เราซูมจริงๆแล้วมันเล็กมาก เล็กกว่าเม็ดข้าวอีกอ่ะทุกคน เราซูมมันดูเหมือนใหญ่ไง แต่จริงๆแล้วมันเล็กเล็กเล็กมาก แล้วเยอะ ดูสิ มองดู โอ้เยอะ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 เต็มดินไปหมดเลยดูทุกคนดู ดูในดินในพื้นดิน คือแบบ ปี๊ไม่รู้มันจะเกิดมาทำไมเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ ดู มองดูในรูปเหมือนใหญ่หน้าคีบนะ แต่ทุกคนรู้ไหมว่าเราซูมอ่ะ เดี๋ยวเราจะซูมให้มันเล็กลงให้ดูนะ นี่คือตะเกียบเรานะทุกคน เอาเราปกตินะ เนี่ย อย่างเงี้ยทุกคน มันเล็กมากแบบ มันเต็มดินไปหมดเลยอะ แล้วอยากจะร้องไห้ ถ้ามันเม็ดใหญ่จริงเหมือนในรูปในวินในคลิปเนี่ย เราก็คงคีบออกง่ายนะทุกคน แล้วเนี่ยดูสิดูสิดู เต็มไปหมดเลยดู ดู อย่างเงี้ย เนี่ย เป็นหอยไหม เนี่ยเราก็คีบเก่งซะด้วย <laughs> นั่งคีบทั้งวันอะ เยอะจริงเลย ไม่รู้จะเยอะมากอะไรขนาดนี้ กำจัดไม่หมดหรอกดูดีเต็มดินเลยทุกคนดู ดูทุกคนเห็นไหมอ่ะมันทำไมมันเยอะมากมันเยอะมากเราเบื่อมากแล้วอีเม็ดขาวๆเล็กๆนี่ก็หอยทั้งนั้นเลยเนี่ยหอยลูกหอยพ่อแม่มันอ่ะ เนี่ยดูดิดูดิดูดิ เราฆ่ามันไม่หมดทั้งที